สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ กลับมาที่กุหลาบอีกทีหนึ่งเนาะ ก็ จะมีลักษณะที่ แปลกออกไปแล้วก็แตกต่างจากเดิมอยู่พอสมควร ก็ดูจากกลีบ A นะคะ เราจะทำแบบนี้ นี่ก็ B C ส่วน D จะหยุดอยู่แค่ D หรือเปล่าเดี๋ยวต้องเดี๋ยวขอดูอีกทีหนึ่งนะอันนี้ก็ยังไม่เสร็จ อาจจะมีเพิ่มเข้าไปหลายๆกลีบ เดี๋ยวขอดูอีกทีหนึ่งเนาะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำตัวนี้ก่อน กลีบ A เป็นหัวห่วงกลมๆแบบนี้ทำครั้งเดียวเลย จะได้ไม่ต้องยุ่งยากเวลาที่เราพัน เข้ากับตัวก้านเนาะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันค่ะ อุปกรณ์นะคะ ใช้เข็มทองเบอร์สาม แล้วก็ไหม นี้เดี๋ยวทำให้ดูนี้จะเป็นสีชมพูออกส้มๆเนาะ ชมพูอมส้ม ใครใช้สีอะไรก็เลือกได้เลยนะคะ ไหมก็ใช้ได้ทุกชนิดนะคะ เป็นไหมเส้นเล็กเส้นใหญ่แล้วแต่ความชอบขนาดของดอกเนาะ แต่ตัวอย่างนี้เป็นไหมวีนัสเหมือนเดิมค่ะ เบอร์ยี่สิบทับสี่ จะเริ่มจาก ทำห่วงก่อนนะคะ พันมาแบบนี้ ดึงขึ้น เหลือไว้นิดหน่อย ขึ้นโซ่สองค่ะ ดึงมา ให้เป็นห่วง เสร็จแล้วทำทีนะคะ ในห่วงนี้ หมุนไปด้านหลัง ใช้ นิ้วกลางนิ้วนางฝั่งนี้ หนีบไว้ แล้วก็ ทำที แบบนี้ ทั้งหมดเก้าครั้งนะคะ ในนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าค่ะ ทีนี้ก็เชื่อม เชื่อมแถวนะคะ นับขึ้นไปที่โซ่ที่สองที่เราขึ้น เสร็จแล้วสี่ผ่าน เราขึ้นโซ่สองไว้ ให้ได้แบบนี้ ทีนี้เราก็ดึงให้ชิดกันก่อน ทีนี้ทำที สองครั้งในหลักเดียวกันนะคะเราเริ่มเริ่มที่แถวที่ชิดกับตัวโซ่เลยนะคะ เก็บไหมไปด้วยเนาะ ทีนะคะสองครั้ง แถวหลักโซ่เราไม่นับนะคะ หนึ่ง ทำไปทุกหลักเลยค่ะ จะได้ทั้งหมดเก้าหลักนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สุดท้ายนะคะ เก้า ทีนี้ก็เชื่อมแถวเหมือนเดิม นี้แล้วก็ขึ้นโซ่สอง ทีนี้เราจะถักทีนะคะ ถักทีไปจนรอบเลยทั้งหมดสองแถวนะคะเริ่มเหมือนเดิมนะคะ เริ่มจาก หลักตรงโซ่ชิดกันเลย เพื่อเพื่อเพื่ออะไรเพื่อว่าเราต้องการให้แถวมัน ตรง ตรงเนี้ยเห็นไหมว่ามันจะมีลักษณะเป็นแถวตรง เราก็จะเริ่มจากตัวชิดแถวฐานโซ่เลย ก็ทำทีไป จนจบแถว ทั้งหมดก็สองแถวค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ทำมาจนจบแถว อันนี้เป็นจบแถวแถวแรกนะคะ ก็ทำอีกหนึ่งแถว นะคะ ก็ทำมา จนรอบอีก อันนี้จบแถวที่สองนะคะ ก็ขึ้นโซ่สองเหมือนเดิม ทีนี้ เราจะทำ T แล้วก็ A ก็คือ T แล้วก็ลดห่วง ลงแบบนี้ สลับกันนะคะ แบบนี้ หลักถัดไป ก็ T หลักถัดไปเป็น A ถัดไปนะคะ T แล้วก็ A ค่ะ ก็ทำสลับจนจบแถวอะ พอได้แบบนี้แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ จบแถว ด้วย สี่ ทีนี้เราก็ โซ่หนึ่งไว้ มันก็จะออกมาประมาณนี้ แต่ถ้าใครต้องการดอกใหญ่แล้วก็ความสูงมากกว่านี้ก็เพิ่มตรงช่วงสองแถวนี้ขึ้นไปอีกแถวหนึ่งนะ เป็นสามแถว ช่วงที่เราทำทีอะค่ะ ทีนี้เราจะลง F นะคะ ตรงหลักนี้หลักโซ่เลย หลักติดกับโซ่นะคะ F ไปสามครั้งในหลักเดิมเนี่ยค่ะ หนึ่ง สอง สามนะ หลักเดียวกันเลยนะคะ ทีนี้หลักถัดไปทำเหมือนเดิม F ไปสามครั้งในหลักเดียวกัน หนึ่ง สอง และสาม แบบนี้ เสร็จแล้วเราลง X ไปในหลักถัดไปค่ะ แบบนี้ ทีนี้เราต้องการให้มัน เป็นกลีบซ้อนๆกันแบบนี้ใช่ไหม กลีบซ้อนๆแบบนี้ เราก็จะทำด้วยวิธีการ ดูตรงนี้นะช่วง ช่วงที่เราทำโซ่เอ้ยทำ F เนี่ยมันมีอยู่สองห่วงเราจะลงตรงหลักเนี้ย เนี่ยนะคะ ลง C ค่ะดึงย้อนมา แทงเข็มลงไปย้อนเลย แบบนี้ เนี่ยนะคะเราก็ เอาเข็ม ย้อนมาอย่างนี้เดี๋ยวเอาใหม่นะ นี่นะคะหลังจากที่เราทำ X เสร็จแล้วเราก็เกี่ยวลงมาตรงนี้ แล้วเราทำ C ค่ะ ทำ C ไปเลย แล้ว ทีนี้ ในหลักถัดไป หลักนี้ไม่ใช่นะคะหลักนี้เป็นหลักของ X เราเอาหลักนี้ ทำ F ไปสามครั้ง พยายามให้ชิดกันที่สุดนะคะเนี่ยแบบนี้ หนึ่ง สอง แล้วก็สาม หลักถัดไปนะคะเราก็ทำ F ในนี้อีกสามครั้ง หนึ่ง สอง สาม หลักถัดไปเป็น X ลง X แล้วทีนี้เราก็ มาดูตรงนี้หลักนี้นะคะ หลักนี้ เราจะลง C เป็นหลักนี้ เกี่ยวไหมมา สอดลงไปแล้วก็ ทำ C แบบนี้ แล้ว เราก็ F ไปอีก หนึ่ง สอง สาม หลักถัดไปเหมือนเดิม หนึ่ง สอง และสาม ก็ลง F เอ้ยลง X อย่างนี้ เหมือนเดิม คล้องไหมมาดึง ทำ C หลักถัดไปก็เป็น F สามครั้งในหลักเดียวกันหนึ่ง สอง สาม หลักถัดไป หนึ่ง สอง สาม หลักถัดไปเป็น X แบบนี้ ทีนี้มันมาตรงนี้ ตรงเริ่มต้นเราจะต้อง เกี่ยวไปด้านหน้า เพราะเพราะว่ากลีบอื่นมันก็ซ้อนไปด้านหลังใช่ไหม กลีบนี้จะต้องเกี่ยวด้านหน้าแล้วก็ หันมาทำด้านหน้าแล้วก็เกี่ยวตรงนี้เลยค่ะ เนี่ยตรง ช่องแรกตรงนี้ เกี่ยวมา เกี่ยวมาแล้วก็ทำ C แบบนี้ ทีนี้เราก็ตัดไหมค่ะ ให้เหลือปลายไว้นิดหน่อย นี้ก็เก็บ ไหมนะคะไว้ด้านหลัง เก็บลงมาเรื่อยๆค่ะ เนี่ยมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ เห็นไหม จะออกมาลักษณะนี้ เป็นแบบนี้นะคะ ก็ไม่ยากเนาะเดี๋ยวลองไปหัดทำดูเนาะแล้วก็มาต่อกันที่กลีบต่อไป